<coughs> แม่ไม่ได้เจอกันนานเลยเนาะ เอาละครับ สวัสดีครับ ตอนนี้กลับมาอยู่ผมซังหนึ่งหนึ่งสองสามแซนซีอีกแล้วนะครับ ก็ อ่าสุขสันต์วันปีใหม่ด้วยนะครับ ถึงจะ late ไปมากเลยก็ ก็นะ เพราะว่าอืมตัวผมก็อย่างที่ได้โพสต์ไปในชุมชนของ YouTube เนาะว่าผมนั้นไม่สบายป่วยยาวเลย <coughs> จริงๆก็ยังไม่ได้หายดีนะครับ อ่าก็คือผมไปต่างจังหวัดมา แล้วทีเนี้ยพอไปต่างจังหวัดปุ๊บก็ไปติดไข้คนอื่นเขามา แล้วก็ป่วยยาวเลยทีนี้ แล้วกว่าผมจะหายนี่คือมันนานมากเว้ย ผมเพิ่งจะหายเมื่อไม่นานมานี้เองทุกคน เอาล่ะวันนี้เราก็กลับมาสดใสร่าเริงกันอีกแล้วนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งวันนี้ที่เข้ามาอยู่ใน All Star นะครับ อาจจะ late ไปมากเลยก็ ก็ก็เถอะนะ ขอขอขอโทษแล้วกัน เอาเป็นว่าวันนี้ผมมีตัวละครที่จะมารีวิวนะครับ อันนี้ก็ต้อง คือคนที่เข้ามาดูก็ต้องเผื่อใจไว้นะครับ ว่าคุณอาจจะไม่ได้มีตัวละครนี้ใช้ เพราะมันเป็นตัวที่ตอนนี้คือ limited เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า กับตัวละคร นี่นะฮะ แน่เห็นไหม Chainsaw Man และในที่สุดผมก็ได้มันมาจนได้นะครับ ไม่ใช่ได้มาจากการที่ไป trade กับเขามานะครับ แต่เป็นการได้จากการลง dungeon กับเหล่าฝรั่งนะครับ อ่า ก็ไปลงลุยด้วยกันมานะครับ บอกเลยว่าเป็นการลุยครั้งเดียวแล้วผ่านเลยนะครับ ถามว่าทำไม ผ่านได้วะ สั้นๆง่ายๆนะครับ raid นั้นนะฮะ เขาเน้นตัวอ่ามูอิจิโร่เป็นหลักนะครับ แต่ก็ ไม่มีธุระอะไรกับตัวนั้นแล้วนะครับ ก็เลยไม่รู้จะเอาไปเล่นทำไมนะฮะ เออ เอาเป็นว่าตอนนี้ผมก็ได้ Chainsaw Man มาแล้วครับ หนึ่งในตัว meta ที่ damage แรงที่สุดในเกมตอนนี้นะครับ อืม พูดเร็วหรือเปล่าวะเนี่ย เออ ก็เร็วแหละ อ่ะ ก็ ใน ความรู้สึกผมที่ได้เล่นตัว Chainsaw Man นะครับ ก็คือ มันติดเลือดไหลรุนแรงมากๆนะครับ แล้วก็ อัพแพงด้วยเหมือนกันครับ เป็นตัวที่เหมาะสมกับ Infinity นะครับ โหมด Infinity เท่านั้นนะครับ ที่จะเหมาะสมกับการเล่นของเขานะฮะ อ่า ถ้าถามว่าแล้วไปเล่นโหมด story มันได้ไหม มัน มัน มันก็ได้นะครับ แต่ว่ามันไม่ได้ ไม่ได้ดีเท่าพวก อ่า อุซุย พวกอะไรพวกนั้นนะครับ อ่า แต่ว่า อ่า ตัวนี้ ถ้าหากว่าสำหรับ story แล้วเนี่ย ถือเป็นตัวที่เอาไว้ทดแทนเฉยๆนะครับ ไม่ใช่ตัวที่เอาไว้เล่นเป็นตัวหลักนะ อ่า ตัวนี้คือเป็นตัวต่อเลือด เลยนะ ถ้าเล่นใน story เป็นตัวต่อเลือดแบบไม่แรงมาก เออ <coughs> แต่ว่า พอไปอยู่ในโหมด Infinity ปุ๊บ ตัวนี้จะสามารถอัพได้อย่างเต็มที่อ่า ก็จะมี damage ที่รุนแรงสูงมากๆนะครับ เอาล่ะ เราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงกันนะ เอ่อ ว่าแต่โหมดมันอยู่ไหนวะ อ๋อ อยู่นี่ เราก็จะไปลุยกันเลยนะ ก็คือ Chainsaw Man ตัวนี้นะครับ อ่า ใครๆก็พยายามจะมองหามัน แต่ผมก็บอกตามตรงนะครับว่ามันค่อนข้างจะหา trade ได้ อ่า ถ้าตอนเนี้ยคือลำบากแหละ แต่ถ้าเป็นก่อนหน้าเนี้ยคือยังโอเคอยู่นะ เพราะว่าตอนนี้ตัวละครเนี่ยแต่ละคนเขาเริ่ม trade กันแบบ น้อยลง อ่า เพราะมันเป็นตัวที่มีเวลาจำกัดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวอีกไม่นาน Star Pass อันใหม่ก็จะมาแล้วนะครับ อ่า อันนี้จากที่ผมไปตามดูอัปเดตมาตามดู spoil leak นะฮะ อ่า ของที่แอดมินเขาให้มา เดี๋ยวก็ มี Star Pass ใหม่ลงแล้วนะครับ อ่า ก็สำหรับตอนนี้นะ เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ วาง Chainsaw Man ไว้ตรงนี้นะครับฟึบ นี่ โอ้โหโคตรเท่ แหมไม่คิดไม่ฝันเลยนะครับ ว่าจะได้มา เออ แล้วก็ลืมบอกไปอย่างหนึ่งนะครับ ตัวกล่องของขวัญทุกกล่องเนี่ยผมได้ อ่า ได้ครบทุกกล่องแล้วนะครับ ก็ต้องขอบคุณเหล่าน้องๆนะครับ แล้วก็เหล่า เอฟ ซี นะที่ ที่ช่วยเหลือกันนะครับ อ่าสำหรับคนที่ trade กล่องมา อ่ากล่องสีฟ้ามาให้ผมก็ขอบคุณมากนะครับ อืม เอ้ย ไม่ใช่สีฟ้า เอ้ยสำหรับคนที่ trade กล่องสีแดงมา <laughs> เออ ก็ถือว่าขอบคุณมากนะครับ ก็มีตัวเล่นแล้วนะฮะ แล้วก็มี อ่า ตัวให้มันรีวิวเล่นด้วย โอ้โห สุดยอดเลย ขอบคุณจริงๆนะฮะ ก็ได้ครบสามกล่องเลย ผมก็พอใจมากแล้วนะครับ ถึงตัว อ่า ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ limited กล่อง กล่อง gem จะไม่ออกก็เถอะ อ่า โอ้โห เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว ต้องมานั่งกดไอ้แบบนี้อีกแล้ว เอาเลือด สักประมาณ สิบล้านเลย ไม่ต้องสิบล้านหรอก เอาแค่นี้พอละ สามล้านไป มันนาน เอาละ ตัวละครนี้นะครับ โจมตีติดเลือดไหลตั้งแต่วางเลย เออเว้ย มัน คือ คือมันก็เป็นตัวละครที่ดีนะครับ แล้วก็ spawn หนึ่ง สอง อ่ะ spawn สองตัว นะ เรามาดู skill เขากัน เออ ลืมเปิดเอฟเฟกต์ ไหน ดูหน่อย อ่ะ กระโดดนะ อ่ะ งั้นรีบอัพเลยดีกว่า อัพเกรดขั้นแรกใช้เงิน เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ อืม damage เพิ่มจาก หกพัน เป็น สามหมื่นสองพัน นะครับ ระยะก็ สี่สิบห้า อ่ะ อัปเกรดขั้นที่สองนะครับ ใช้เงิน หนึ่งหมื่น นะครับ damage เพิ่มเป็น เจ็ดหมื่นสองพัน นะครับ ระยะเพิ่มเป็น ห้าสิบห้า นะครับ อ่า อัปเกรดขั้นที่สามนะครับ ใช้เงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน damage เพิ่มเป็น แสนสามหมื่น นะครับ ชื่อท่า Chainsaw Dash นะครับ กดไปเลย อืม อ่ะ กลายเป็น เอ โอ อี โคนแล้วนะครับ เออ อุ้ยแรงอยู่นะ แล้วก็อัปเกรดขั้นที่สี่นะครับ damage สองหมื่นครับ เอ้ย ไม่ใช่ damage สองหมื่นใช้เงินสองหมื่นครับ damage สองแสนนะครับ ระยะเพิ่มเป็นหกสิบห้าครับ อ่ะ อัปเกรดขั้นที่ห้านะครับ เพิ่ม damage เฉยๆนะครับ อืม ใช้เงินเท่าไหร่ไม่รู้ เมื่อกี้อ่านไม่ทัน แล้วก็ต่อไปนะครับ อัปเกรดขั้นที่หกนะครับ ใช้เงินเจ็ดแสนห้านะครับ ระยะเพิ่มไปหนึ่งร้อยนะครับ ชื่อท่าคือ Chainsaw อะไรวะ Chaos นะครับ อ่า เรียบร้อย ก็ เออ ตายแล้วเหรอ ตายแล้ว โอเค คืออันนี้ไม่ได้มาดูท่าโจมตีนะ มาดูท่า มา มาดูความแรงนะฮะ อ่า นี่ไง แป๊บเดียวตายเลย เออ นี่นะ damage ล้านแล้วนะ อ่ะ ต่อไปนะครับ อัปเกรด ใช้เงิน อัปเกรดขั้นที่เจ็ด ใช้เงิน เก้าแสนสองหมื่น นะครับ damage เพิ่มเป็นหนึ่งล้านเก้าแสนนะครับ อันนี้คือตันแล้วนะ อัปเกรดเท่าไหร่เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อัปเกรดเจ็ดขั้นนะครับ อืม โอเค เจ็ดขั้น damage หนึ่งล้านเก้า ทั้งทั้งที่เวลสิบห้านะครับ ก็เป็นตัวบ่งบอกได้ดีเลยครับ เป็นตัวบ่งบอกได้สุดยอดมากเลยนะครับ ว่าตัวหกดาวตัวนี้ไม่ได้กากนะครับ อ่ะ แล้วก็ตีสิบวิก็จริงนะ เหมือนอารมณ์มันเหมือนซูคุนะเลย แต่แค่ถ้าที่มันติดเนี่ยคือไม่มี แล้วก็ตีเป็นเลือดไหลแทนนะครับ อ่า ซึ่งเลือดไหลเนี่ย ก็ ก็จะดีกว่า Poison แน่นอนนะครับ อ่ะ แต่ซูคุนะเนี่ย ถ้าหากว่าเอามาเล่นคู่กันเนี้ยถามว่าเล่นได้ไหม ก็เล่นได้นะครับ ถือว่ามันซูคุนะก็จะกลายเป็น support ไปนะครับ แล้วตัว damage หลักก็จะกลายเป็น Chainsaw Man นะครับ อ่า จากตรงนี้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ เพราะว่า Chainsaw Man เนี่ย อ่า เห็น damage up เนี่ยมันอาจจะน้อยนะ ย้ำว่าน้อย อาจจะน้อยกว่าซูคุนะในระดับหนึ่ง แต่ว่าพออัพเวลขึ้นเยอะๆจริงๆเนี่ย damage ของ Chainsaw Man ก็จะเยอะกว่าจนแบบว่าซูคุนะอาจจะเทียบไม่ได้นะครับ มันจะต่างกันอย่างเห็นได้ชัดนะครับ เนื่องจาก อ่า Chainsaw Man เนี่ยตีเป็นติดเลือดไหลเนาะ เลือดไหลจะมีสถานะการติดเลือดไหลที่หลายฮิตมากกว่า Poison นะครับ ซึ่ง Chainsaw Man เมื่อเล่นธรรมดามันก็โหดแล้วนะครับ มันก็ดีกว่าซูคุนะแล้วนะครับ เออ แล้วก็ Chainsaw Man ตัวนี้เมื่อ buff อ่า พลังโจมตีขึ้นมาเมื่อใช้ buff ปุ๊บเนี่ย damage ก็จะเพิ่มแบบ เออ damage ก็จะเพิ่มแบบหนักมากนะครับ ทำให้ อ่า ตัวนี้แน่นอนว่ามันคือ meta Infinity แล้วนะครับ อืม เป็นตัวละครที่ อ่ะ ปัจจุบันเนี้ย ถ้าทางตัวใหม่จะมาล้มมันยากนิดนึงเนาะ มาเนี่ยก็อาจจะติด meta เหมือนกัน แต่ว่าอาจจะไม่ได้ overpower ขนาดนี้นะครับ เออ ซึ่งตัวนี้ถามว่าผมถูกใจไหม ถูกใจครับ ถูกใจมากด้วย เออ ตอนที่ได้มาเนี่ย ครั้งแรกคือเป็นกล่องดำๆม่วงๆ แล้วผมก็แบบอาการมันก็จะออกอาการประมาณว่าแบบ โอ้ได้ไปแล้ว ว้า อย่างนี้เลย คือตอนนั้นอะเออ ก็อารมณ์ประมาณนี้แหละ แต่ว่ากรี๊ดหนักกว่านี้นิดนึง เพราะว่ามันเป็นครั้งแรกที่ผมผ่าน raid เออ raid กล่องของขวัญเลยนะ เออ ซึ่งถ้าถามว่า อ่ะ มันจะมีอีเวนต์แบบนี้อีกไหมในอนาคตก็ต้องไปเราเบล เบล เบล เออ พูดผิดอีกอะอ่ะ ถามว่ามันจะมีอีเวนต์แบบนี้อีกไหมในอนาคต ผมก็กล้าพูด ตามตรงเลยนะครับว่า มี แน่นอน นะครับ อ่ะ แต่อาจจะมีในลักษณะที่ อาจจะเป็น raid แล้วก็อาจจะไม่เป็น raid อาจจะเป็นสุ่มหา หรืออาจจะเป็น story ก็ได้ ใครจะไปรู้ เออ ก็เนี่ยแหละสำหรับอีเวนต์คริสต์มาสก็มี ประมาณนี้ แล้วมันก็หมดแล้วด้วยสำหรับอีเวนต์ อืม เอาเป็นว่า ก่อนจะจบคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอพูดอะไรนิดหนึ่งนะ ก็คือ ไม่ได้เจอกันนานนะทุกคน อ่า ตอนนี้ก็ข้ามปีใหม่มาแล้วเนาะ เราก็เริ่มต้นปีกันมาแล้ว อาจจะช้ากันไปนิดนึง แต่ว่าขึ้นปี สองพันยี่สิบสาม กันแล้ว ก็ อ่า เรื่องไงดี สุขสันต์วันปีใหม่นะครับทุกคน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ เป็นปีที่ทุกคนก็จะสามารถเริ่มต้นใหม่กันได้แล้วนะครับ อ่ะ ก็ ขอให้มี ชีวิตที่สนุกและสงบสุขนะครับ อืม มีชีวิตที่ดีกันนะครับ แต่ละคน แล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพร่างกายซึ่งกันและกันด้วยนะ คืออะไรวะ ซึ่งกันและกัน คือมีสองคน เออ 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 ก็คงงั้นนะ อืม ก็อย่าลืมดูแลร่างกายกันด้วยนะครับ อ่า เพราะว่าช่วงนี้อากาศมันก็ what the fuck พอสมควรนะครับ แล้วก็ประโยคเด็ดนะครับ อย่าลืมพูดนะครับ สำหรับทุกคลิปที่มันต้องมี ก็คือ บายจ้า เฮ้ย ลืมว่ะ คลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ <laughs> พูดสลับกันอีกแล้ว ไป บู